โลกุตละวิปากฌาน จตุกนัย เจ็ดร้อยสามสิบสาม ฌานสี่คือ หนึ่ง ปฐมฌาน สอง ทุติยฌาน สาม ตติยฌาน สี่ จตุตถฌาน เจ็ดร้อยสามสิบสี่ ในฌานสี่นั้น ปฐมฌานเป็นไฉน ภิกษุในศาสนานี้เจริญฌานอันเป็นโลกุตระ อันเป็นเครื่องออกไปจากโลก นำไปสู่นิพพาน เพื่อประหารทิฏฐิ เพื่อบรรลุปฐมภูมิ สงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลายแล้ว บรรลุปฐมฌาน มีวิตก มีวิจาร มีปีติและสุขอันเกิดแต่วิเวก เป็นทุกขาปฏิปทาทันธาภิญญา อยู่ในสมัยใด ผัสสะละถึงอวิกเขปะ มีในสมัยนั้น สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเป็นกุศล ภิกษุสงัดจากกาม สงัดจากอกุศลธรรมทั้งหลายแล้ว บรรลุปฐมฌานอันเป็นวิบาก เพราะโลกุตระกุศลฌานอันได้ทำไว้แล้ว ได้เจริญไว้แล้วนั้นแล มีวิตก มีวิจาร มีปีติและสุขอันเกิดแต่วิเวก เป็นทุกขาปฏิปทาทันธาภิญญา ชนิดสุญญตะ อยู่ในสมัยใด ฌานมีองค์ห้าคือ วิตก วิจาร ปีติ สุข เอกคตาแห่งจิต มีในสมัยนั้น นี้เรียกว่า ปฐมฌานวิบาก ธรรมทั้งหลายที่เหลือเรียกว่า ธรรมที่สัมปยุตด้วยฌาน ทุติยฌานเป็นไฉน ภิกษุในศาสนานี้เจริญฌานอันเป็นโลกุตระ อันเป็นเครื่องออกไปจากโลก นำไปสู่นิพพาน เพื่อประหารทิฏฐิ เพื่อบรรลุปฐมภูมิ บรรลุทุติยฌาน มีความผ่องใสแห่งใจในภายใน เป็นธรรมเอกผุดขึ้น เพราะวิตกวิจารสงบ ไม่มีวิตก ไม่มีวิจาร มีแต่ปีติและสุข อันเกิดจากสมาธิ เป็นทุกขาปฏิปทาทันธาภิญญา อยู่ในสมัยใด ผัสสะละถึงอวิกเขปะ มีในสมัยนั้น สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเป็นกุศล ภิกษุบรรลุทุติยฌานอันเป็นวิบาก เพราะโลกุตระกุศลฌานอันได้ทำไว้แล้ว ได้เจริญไว้แล้วนั้นแล มีความผ่องใสแห่งใจในภายใน เป็นธรรมเอกผุดขึ้น เพราะวิตกวิจารสงบ ไม่มีวิตก ไม่มีวิจาร มีแต่ปีติและสุขอันเกิดจากสมาธิ เป็นทุกขาปฏิปทาทันธาภิญญา ชนิดสุญญตะ อยู่ในสมัยใด ฌานมีองค์สามคือ ปิติ สุข เอกัคคตาแห่งจิต มีในสมัยนั้น นี้เรียกว่า ทุติยฌานวิบาก ธรรมทั้งหลายที่เหลือเรียกว่า ธรรมที่สัมปยุตด้วยฌาน ตติยฌานเป็นไฉน ภิกษุในศาสนานี้ ละถึง นี้เรียกว่า ตติยฌานวิบาก ธรรมทั้งหลายที่เหลือเรียกว่า ธรรมที่สัมปยุตด้วยฌาน จตุตถฌานเป็นไฉน ภิกษุในศาสนานี้ ละถึง นี้เรียกว่า จตุตถฌานวิบาก ธรรมทั้งหลายที่เหลือเรียกว่า ธรรมที่สัมปยุตด้วยฌาน